สวัสดีครับ ก็พบกับผมรายการภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะครับเป็น English for Lawyer นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีคำที่มานำเสนอคือ เรื่องของศาล ศาลนี่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า the court นะครับหรือว่า court C O U R T อ่าแปลว่าศาลนะครับเป็นคำนาม บางทีก็แปลว่าอะไรสนามหญ้าเป็นอะไรต่างๆเป็นคอร์ตเล่นกีฬาอะไรต่างๆนะครับซึ่งแต่ว่าในความหมายของกฎหมายเขาใช้คำว่า court เนี่ยนะครับในความหมายว่าศาลนะครับ C O U R T court ศาล แปลว่าศาลเป็นคำนามนะครับศาลนี่เขาก็จะเรียกนะที่บ้านเรานี่ก็จะเรียกต่างกันศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรมนี่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the judicial court อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า court of justice นะครับก็คือใช้ได้ทั้งสองคำที่มีความหมายในเชิงที่เป็น ความยุติธรรมนะนะครับ ก็จะมีที่ตัวอย่างที่ที่เขาใช้ของ the court เนี่ย The judicial court is the court which has power to try and hearing many cases up on private law and penal law ก็คือเขาบอกว่าศาลยุติธรรมเนี่ยก็ คือศาลที่มีอำนาจนะครับมีอำนาจในการที่จะพิจารณาคดีแล้วก็รับฟังคดีเนี่ย ต่างๆที่มันขึ้นอยู่กับ กฎหมาย แพ่งกฎหมายแพ่งกับกฎหมายอาญาที่เป็น penal law นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของศาลยุติธรรมนะครับ มาดูนะศาล ศาลปกครองว่าเขาเรียกศาลศาลปกครองเนี่ยในในในกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่า the administrative court นะครับก็คือศาลปกครอง The administrative court is the court which has power and trial and hearing uh, many cases up on administrative law ก็พูดเข้าใจง่ายๆก็คือว่าศาลปกครองนี่ก็คือศาลที่มีอำนาจนะครับในการที่ พิจารณาคดีที่มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของกฎหมายปกครอง administrative law นะครับแล้วก็ อีกศาลหนึ่งนะครับที่บ้านเราพูดถึงก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็คือเขาเรียกว่า the Constitutional Court ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ The Constitutional Court is the court which has power trial and hearings many cases up on constitutional law นะที่มันเกี่ยวข้องกับก็คือพิจารณาคดีที่มันเกี่ยวข้องกับ กฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะพอเข้าใจเรียกชื่อศาลในภาษาอังกฤษได้นะครับก็คือ court นะครับศาลใน ในความหมายทางกฎหมายเนี่ย C O U R T อ่านว่า court นะครับเป็นคำนามแปลว่าศาลเราเรียกใช้ชื่อศาลยุติธรรมอย่างนี้ก็เป็น the Judicial Court หรือว่า Court of Justice อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ศาลปกครองก็เป็น the administrative court นะครับ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็น the constitutional court นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเรียกชื่อนะครับ เรียกชื่อศาลต่างๆเนี่ยในแบบที่เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับในในศาลศาลนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจศึกษาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยุติไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ